ล่องหนครับ ฝ่ายตรงข้ามจะยิงเราไม่ได้นะ
Unit ready.
ถ้าเราสั่งล่องหนนี่ครับนี่ความเกรียนอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี unit แบบเปิด map อ่ะ เขาจะยิงเราไม่ได้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผมรีเกมและในคลิปนี้เราก็จะมาโชว์นะครับ combo หนึ่งใน combo ที่ค่อนข้างน่าเล่นและผมก็คิดว่ามันเกรียนมากๆนะของฝ่าย GDF นั่นคือการใช้เจ้าตัวฮอขนคนนะครับคู่กับคนโดรนนะโดย combo นี้ที่มันเกรียนเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนที่เราเอาคนโดรนขึ้นฮอขนคนครับผมไอ้โดรนเนี่ยมันจะออกมาข้างนอกได้ซึ่งตัวโดรนออกมาข้างนอกครับมันไม่แปลกใช่ไหมแต่มันสามารถแบบยิงได้ในขณะที่แบบฮอมันบินอยู่อะครับซึ่งตรงนี้แหละมันคือความเกรียนของ build นี้เลยเพราะปกติแล้ว unit ของเกม Tempest Rising นะครับ unit ส่วนใหญ่อะมันจะวิ่งตอนยิงไม่ได้ครับผมเอ้ยมันจะยิงตอนวิ่งไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
Unit ready.
พอฮอเราสามารถแบบยิงได้ครับมันเลยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเกรียนมากๆเลย เราสามารถแบบจู๊ฝ่ายตรงข้ามในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามแบบโดนเราทำ damage เรื่อยๆได้ครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างโกงเลยอะ โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งครับของบิวนี้ที่ค่อนข้างโอเคนะก็คือตัวบิวนี้ครับมันเล่นค่อนข้างเร็วนะเพราะปกติ GDF คุณผู้ชมจำได้ไหมตอนที่ผมโชว์คลิปไปครั้งแรกเนาะคลิปที่เป็นอะไรอะฮอเลเซอร์ตัดเกมใช่ไหมครับไอตัวฮอเนี่ย เวลามันจะเล่นจริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลาประมาณเตรียมตัวประมาณ 7-8 นาทีเลยครับผมกว่าฮอจะออกมาได้นะ แต่ถ้าเราเล่นบิวนี้ครับผมเราสามารถเอาตัวฮอขนคนเนี่ยออกมาได้ตั้งแต่ช่วงประมาณ4 นาทีครึ่งเราเล่นได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องเดินไปดูฝ่ายตรงข้ามสักนิดนึงว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นทีมอะไรนะครับเราจะได้รับมือได้ถูกต้องนะ โอเคเงินเริ่มจะหมดละ
Sir. You got it, Command. Acknowledged.
Construction complete.
ฝ่ายตรงข้ามทักทายมาครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็นไดนาสตี้
Building captured.
อุ้ยเราได้ยิงก่อน เราได้เปรียบครับ
Sir, yes, sir. Moving out. Sir, yes, sir.
ตอนนี้เริ่มไม่ได้เปรียบละ
Engineering.
Engineering ถ้าเราเข้าไปในตึกนี้ได้เราก็ได้เปรียบครับ
Infantry. Yes, sir. Affirmative.
โอเคโอเคโอเค
Complete. Training.
โอ้ผมลืมไปที่จริงผมต้องออกคนโดน10 คนทันทีนะครับ เพราะคนโดนมันจะออกมาทันตอนที่เราสร้างไอตัวฮอเสร็จพอดีนะ10 คน
Unit ready. Our base is under attack.
Our base is under attack.
Captured.
โอ้ฝ่ายตรงข้ามโถมคนมาเยอะนะเนี่ย ปกติฝ่ายเทมเพสไม่ค่อยโถมคนต้นเกมเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ย แปลกๆเหมือนกัน เอา ไม่เข้าสักทีอะพี่ชาย ก็ว่าไฟไม่ค่อยจะพอครับ
Constructing.
Building captured.
เล่นฐานราบเยอะมากนะฝ่ายตรงข้าม ถ้าเป็นฐานราบอย่างนี้ ผมว่าโอเคอยู่ เพราะว่าไอ้ฐานราบตัวนี้มันยิงบนฟ้าไม่ได้นะครับ ค่อนข้างเป็นผลดีกับฝ่ายเราอยู่ครับ แต่เล่นบิวนี้ต้นเกมการเงินเราจะติดขัดหน่อยนะ เพราะเราต้องสร้างคนโดนเยอะครับ อู้
Unit ready.
ออกมาเก็บแร่ก่อนงี้เลยเหรอพี่ชาย เดี๋ยวผมรอฮอผมลำเดียว รอฮอลำเดียวพี่เกม ไปตรงข้าม aggressive จัดเลย
Training.
Sir? You got it. You got it.
Unit ready.
โอเค พยายามเข้าไปอยู่ในอันนี้ครับ ในแร่
Unit ready.
Tempest เขาไว้
Insufficient funds.
แต่ตรงข้ามจะขอลากถอนโคนเราหมดเลยฮะ
Affirmative. Sir, yes, sir. Yes, sir. Commander.
Unit ready. Build unit is under attack.
ฮอเราจะมาหรือยัง โอเค ฮอเรามาละ รอสักคนหนึ่งครับ combo เราจะได้แบบ
Unit ready.
เต็ม full combo ได้นะ
Constructing.
โอเค มาละ นี่ครับ ประมาณ 4 นาทีครึ่งนะครับ วิวเราเล่นได้ละ
Construction complete. Unit is under attack. Unit lost.
ขึ้นเทค
Unit ready.
ไอ้ลำนี้ค่อนข้างแพงนะครับ นี่ครับ เราสามารถวิ่งไปยิงไปได้เลย แต่ถ้าเราจะโฟกัสไฟเนี่ย เราต้องยืนอยู่กับที่นิดนึงนะครับ
Unit ready.
แต่ได้ unit อันนี้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เพราะมันแพงมากเลยนะ
Unit ready.
เลขอย่างคือบิวนี้พยายามอย่าให้ฮอนี้ตายนะครับ ฮอนี้ตายนี่คือเกมเราจะตามค่อนข้างหนักเลยนะ
Unit ready.
นี่แน่นี่ครับแรงอยู่นะ แต่ผมจะไม่วิ่งไปยิงไปนะครับ เพราะว่าวิ่งไปยิงไปเนี่ยฮอนี่มันคุมไม่ได้นะครับ
Unit ready.
นี่ครับ คือฮอฝ่ายตรงข้ามมาใช่ไหม เขาต้องยิงฮอเราครับ แต่คือถ้าเขายิงฮอเราเขาจะโดนไอตัวโดรนเรายิงครับผม อุ้ยอุ้ย ป้อมสอย
Unit ready. Training. Constructing.
Researching.
Fire! Fire!
ผมว่าผมต้องขึ้นด้านบน
Unit ready. Unit is under attack.
อุ้ย ล่องหนครับ ฝ่ายตรงข้ามจะยิงเราไม่ได้นะ
Unit ready.
ถ้าเราสั่งล่องหนนี่ครับนี่ความเกรียนอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี unit แบบเปิด map อ่ะเขาจะยิงเราไม่ได้ครับเราล่องหนได้เป็นเวลา20วิครับ
Unit lost. Training. Constructing.
เนี่ยเกรียนเกรียนไหมครับคุณผู้ชมผมบอกเลย combo นี้แบบเกรียนจัดเลย
Unit ready.
แต่เดี๋ยวเราต้องอันนี้แล้วครับต้องมี
On cancelled.
engineer คนนึงนะ
Training.
เอาไว้ซ่อมเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน
Constructing.
เอ้า
Unit ready.
ถ้าเราได้ไอ้ Tempest Rig อันนี้คันคุ้มครับคุ้มจัดผมบอกเลย
Construction. Our base is under attack. Constructing.
โอเค
Our base is under attack.
Sir?
อุ้ยผมลืมโอ้โหผมลืมไปผมมีลงรถอันนี้แล้วนี่หว่า
Researching. Our base is under attack. Unit ready.
เอ้าฮอเอ้า engineer นี่ซ่อมฮอไม่ได้เหรอ
Our base is under attack.
engineer ซ่อมฮอไม่ได้ครับเพิ่งรู้
Training.
ผมบุกเลยแล้ว กัน
Our base is under attack. Unit lost. On hold. Cancelled. Our base is under attack.
โอ้ เยอะเกินเยอะเกิน
Doctrine researched. Researching.
ผมต้องรอจังหวะก่อนครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเทคสูงละ
Unit ready. Training.
ขึ้นเทคสูงแล้วก็เดี๋ยวเราจะอันนี้กันครับเดี๋ยวสร้างฐานแรกอีกอันนึงขึ้นเทคสูง
Unit ready. Unit ready.
เอ้าฮอยังไม่แตกนี่หว่า โอเคครับฮอไม่แตกเราก็ขึ้นแล้วก็หนีดีครับ สวย อย่างนี้สวยจัดผมบอกเลยฮอลำใหม่เราก็เตรียมพร้อมแล้วครับ
Carrying the signal.
ผมว่าผมสร้างฐานรถถังสักฐานแล้วกัน
Unit ready.
Training.
I've got what you need. Carrying the signal.
ดี จัดครับเกมนี้เราจัดการแร่ฝ่ายตรงข้ามได้เยอะมากเลยครับ
Researching. Constructing.
เดี๋ยวผมต้องเก็บ Intel เพื่อเตรียมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพยายามส่งกองทัพไว้แถวนี้เนาะ
Loud and clear. Yeah!
Unit is under attack.
Shall I patch you through? I like this one.
Unit ready.
Combat Ready
Construction complete.
ไปครับลำใหม่ไป
Blasting. I like this.
Unit ready.
เดี๋ยวผมพยายามเก็บ Intel เพื่อขึ้นนี่ก่อนแล้วกัน
Training.
Shall I patch you through?
Unit ready.
โอเคส่งโดรนไปดูก่อนครับ
Unit ready. Training.
Bring it on.
เฮ้ย
Unit ready. Unit is under attack.
ผมว่าผมชนะแล้วนะ
Party time.
คิดว่ากองทัพเขาน่าจะน้อยเพราะรถแรกเขาโดนระเบิดไป3คันนะครับ
Of course. Bring it on. Not a problem.
แล้วก็รถแรกเขาก็กำลังจะโดนระเบิดเรื่อยๆครับผม
Unit ready.
โอเคโอ้โห รถแร่เรา
Of course.
โอเคครับทำลายฐานแรกไปตรงข้ามไปเรื่อยๆ Tempest Rig
Unit ready.
เรียบร้อยครับฝ่ายตรงข้ามโดนเราคุมเกมไปแล้วนะ ไอเสานี่ยิงไกลไหม
Ready.
เนี่ยครับเกรียนมากแล้วคุณผู้ชมว่าเกรียนไหม
Unit ready.
Party time.
Unit ready.
Got your consi.
GG ครับผม คุมเกมด้วยฮอสุดเกรียนครับ <laughs> มาครับผมมาต่อกันที่เกมที่2กันดีกว่าเนาะ โอ้โห map เดิมอีกละ ผมอยากเล่น map ที่แบบมันมีอุ้ยเมาส์ผมมันช้าลงปะเนี่ย โอเคครับตะกี้ผมน่าจะไปโดนอะไรบางอย่างทำให้เมาส์ช้านะผมปรับละ คือไอ้แผนเนี้ยมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆครับก็คือ map ครับผม ด้วยความที่เราเป็นฮอแบบไขได้เนาะดังนั้นผมอยากจะเล่นใน map ที่แบบมันมี เขาเรียกว่ามีเหวมากกว่านี้ครับ <laughs> map อย่างนี้แบบเหวมันน้อยเนาะแล้วแบบบริเวณเนี้ยพวกรถมันตามเราไปได้ไงครับ ผมอยากเล่น map ที่แบบ เราสามารถจุกได้อะจุกดีๆอะแบบ map ที่ตรงนี้เป็นเหวรถตามมาไม่ได้ครับ map อย่างนั้นอะมันจะดีกับแผนเรามากๆครับผม
You got it.
พอมันเป็น map อย่างนี้เนาะผมว่า <laughs> มันจุกยากอะ <laughs> ชีวิตรันทดแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะด้วยความที่ฮอเรามันแบบวิ่งไปยิงไปได้ครับ ถ้าเราแบบอาศัยเหลี่ยมดีๆอย่างเช่นเล่นตรงพีระมิดนี่เนาะแบบจุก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 นี่ครับมันยังพอได้อยู่นะ
Engaging enemy.
ผมจะขึ้นไปยึดด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนนี้มันเป็นแหล่งแร่ของเรานะแหล่งที่ต้องเอาครับผม แหล่งการขยายแร่ในอนาคตนะ ตอนนี้ผม cover to cover ครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ยึดเราจะยึดโอ้ยึดละ แต่ตรงกลางฝ่ายตรงข้ามไม่ยึดซะงั้น ไม่แย่ครับ
I really hope this works, Command.
โอเคโอเคอุ้ย ฝ่ายตรงข้ามเป็น GTF เหมือนกัน
Acknowledged. Ready, sir.
Lady sir
Moving out.
ถ้าเราเข้าบังเกอร์นี้ได้ก็สบายครับ
Building captured. Building cap. Our base is under attack.
สตูมันส่งทหารราบมาเหรอ โอ้ผมลืมสร้างคนโดนอีกแล้ว
Our base is under attack.
หวังว่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่อันนี้นะ ยังไม่ยึดตรงนี้นะครับ ปุ๊บฐานแร่3ฐานต้นเกม ตึกเราเลือดน้อยกว่าครับตึกเราพังก่อนละแต่มันแค่ตัวถ่วงเวลาครับ อย่างน้อยไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามส่งกำลังมาตรงนี้เร็วเกินนะ ตอนแรกผมเหมือนได้ยินตรงนี้โดนโจมตีน่าจะหูฝาดไปเองครับ Operator ต้นเกมการเงินเราจะฝืดเคืองนิดหน่อยนะ ถ้าเราได้รถแร่5คันเมื่อไหร่ครับตรงนั้นอ่ะการเงินเราจะโปรกว่านี้ครับผมแต่ฝ่ายตรงข้ามเสียเงินในการปั๊ม unit ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ4ตัวมั้งเขาน่าจะจนกับเรานิดนึงครับ
Our base is under attack.
โอเคฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เข้าบังเกอร์ตัวนี้จริงๆแล้วค่อนข้างดีกับเราเลยครับเพราะเดี๋ยวเราจะขยายฐานแร่มาตรงนี้ได้นะ Building capture นี่ครับที่เขาเหมือนเขาเอา engineer เอ้ยเอาทหารราบจะมายิงเราด้วยนะ
Our base is under attack.
ต้องใจเย็นๆครับผมว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะสร้างเป็นไอตัว sentry ค่อนข้างเยอะแล้วนะรถ sentry
Our base is under attack.
เราพังก่อนแน่นอน แล้วก็ไม่ค่อยดีเลยครับที่จริงตึกตรงนี้เป็นตึกที่ผมพยายามจะให้มันอยู่ได้นานที่สุดนะ เราต้องเริ่มนี่แหละครับ เนี่ย sentry จริงด้วย
Our base is canceled.
ยัง โอเค10คน ชุดแรกพร้อมแล้ว
Our base is under attack.
โอเคฝ่ายตรงข้ามบุกเร็วเหรอ ไปครับ
Our base is under attack.
ผมจะวิ่งไปเส้นนี้แล้วกันฝ่ายตรงข้ามน่าจะมองไม่น่าทันมองครับ
Our base low power.
ไอตัวลงน้ำมันนั้นมันพังนะครับ
Our base is under attack.
ไปครับหลอยฐานแรกไปตรงข้ามกัน
Our base is under
เอ้ยไม่ใช่ฐานขอรถแล้วกัน
Construction complete. Our unit is under attack.
นี่ครับ เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้
Unit ready. Our base is under attack.
แล้วก็เราก็หลอยรถแร่ไปตรงข้ามไปครับ
Unit lost. Our base is under attack.
โอเค ค่อนข้างโอเคเลยตอนนี้
Our base is under attack. Training. Our base is under attack.
อันนี้แล้วก็เรดาร์ โอเคครับ
Unit ready. Training. Our base is under attack.
โอเคไปตรงข้ามยังไม่เขตยังไม่เขตพี่ชาย
Construction complete.
เนี่ยยิ่งฝ่ายตรงข้ามวิ่งเข้ามาในนี้ใช่ไหม มันเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้เปรียบนะครับแต่ไม่เลยนะผมบอกเลยผมเนี่ยได้เปรียบ
Unit ready. Training. Our base is under attack. Researching.
ผมนะครับได้เปรียบ
Researching.
ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามผมบอกเลย รถแรกฝ่ายนี้มันแพงมากครับ
Base is under attack.
เนี่ย รถแร่พังขนาดนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมบอกเลย
Training.
เราก็หนีครับฝ่ายตรงข้ามเขาเริ่มอันนี้ละ
On hold or canceled.
แล้วก็เดี๋ยวผมฐานแร่ตรงนี้ฐานหนึ่ง
Constructing.
แล้วก็เป็นป้อมครับ เอาไว้กันนะ ตรงนี้ก็เป็นฐานไฟ
Base is under attack.
ฐานไฟฐานไฟ เนี่ยครับเกรียนมากเลยนะ ผู้ชมดูดิ ไปตรงข้ามตามมาคือเขาตายนะ
Doctrine research. Our base is under attack. Unit ready.
เขาอะเป็นคนเสียครับไม่ใช่เรานะ
Under attack.
ต้องดูครับเขา เพิ่มหาแร่ตรงนี้หรือเปล่า
Our base is under attack.
โอเคตรงนี้เราเล่นไม่ได้ครับมันกันเยอะเกินเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเดี๋ยวตรงนี้ให้ทัพหลักของเราเป็นคนเล่นครับ
Construction complete. Our base is under attack. Training.
Tank Hunter
Unit is under attack.
เนี่ยพอมันเป็นด่านที่แบบมัน ไม่มีมุมมากครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เราก็หลอยไปเรื่อยๆครับผม
Base is under attack.
อุ้ยฝ่ายตรงข้ามขึ้น tech สูงเหรอ
Unit lost.
อุ้ยขอขึ้น high tech ครับ ถ้าอย่างนั้นผมเล่นเป็น
Unit
เลเซอร์เพิ่ม
base is under attack.
ขึ้นเป็น โอเคผมต้องทำอะไรแรกเขาเพิ่มครับ
Unit lost. Our base is under attack.
อุ้ย พี่ชายวิ่งเข้าไปลึกเกิน
Insufficient funds.
แต่ตอนนี้คือเหมือนเขาตายทั้งเป็นนะผมบอกเลย ผมแค่ต้องรอเวลาครับตอนนี้
Our base is under attack.
โอเค สร้างฐานไฟฐานหนึ่ง ตอนนี้คือการเงินของผมดีกว่าเขามาก รถแรกเขาพังไป 3-4 คันแล้วครับ
Under attack. Our base is under attack.
ผมว่าผมจะเล่นตรงเนี้ยเล่นด้านล่างเนี้ยถูกละ ด้านบนเรากันได้ด้วยป้อมปืนครับ อ๋อรถแร่มาก็โดนเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราขึ้นไฮเทคได้เราก็นำเขาแบบไม่เห็นฝุ่นแล้วครับ
Unit researching. Insufficient funds.
Insufficient Fund
Unit ready.
มันเป็นไอเขาเรียกว่าไงนะ ไอรถอันนี้ใช่ไหมไอป้อมปืนยิงไกลครับเราก็แค่อันนี้ครับ เราก็แค่เอาฮอมาเล่น
Cancelled. Cancelled. Training.
เราก็แค่เอาฮอมายิงมันครับผม
Our base is under attack. Our base is under attack.
โอเค ดี กลับบ้าน
Doctrine researched. Constructing. Our base is under attack.
ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมันไม่น่ามีตังค์แล้วนะผมว่าถ้าโดนโถมหมดเขาคือเขาหมดแล้วอะ
Insufficient funds.
Unit ready.
ผมว่าชุดนี้ผมโถมเขาได้เลย GG ครับผม โดนตัดเรื่อยๆอย่างนี้หัวปั่น ผมบอกเลย บิวนี้ดีมากครับ คือปกติ GDF มันไม่สามารถตัดได้เร็วขนาดเนี้ย 8 นาทีอะผมบอกเลย